ณุนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันวันนี้ก่อนคำตัดสินนะ
ค่ะ
บอกว่าคดีวันนี้ไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นหรือว่าระทึกใจนะก็นิ่งๆเฉยๆอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยนายกรัฐมนตรีนะครับที่อันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อนการอ่านนะ
อืม
ท่านบอกว่าก็ไม่ได้มีการเตรียมอะไรแล้วก็ได้สั่งกับคนสนิทว่าห้ามขนของออกจากห้อง นะเพราะขนของออกแล้วจะเกิดอะไร
เป็นประเด็น
มันก็จะเป็นประเด็นข่าวเลยแหละ
อ๋อใช่ค่ะ
ว่านี่ไงวิษณุเตรียมโยก <laughs> เตรียมย้ายแล้วนะฮะจึงยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้นระทึกใจ เนื่องจากที่ผ่านมาก็มีคำพิพากษาเรื่องคำถวายสัตย์ปฏิญาณและคดีพิจารณานะครับการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ใหญ่ๆเบิ่มมาแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ชินแล้ว
อืม
ผู้สื่อข่าวถามว่าการตัดสินครั้งนี้ล่ะถ้าหากท่านนายกรัฐมนตรีรอดเนี่ยก็จะเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคตว่าใครจะอาศัยในบ้านหลวงก็ได้อย่างนั้นหรือไม่ อาจารย์วิษณุปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ไม่เป็นความจริง เพราะต้องไปดูเหตุผลด้วย ว่าที่ศาลอ่านเนี่ยท่านนายกไม่ผิดเพราะอะไรด้วยไม่ใช่ไปดูแค่ว่าเอ้าอย่างนี้ก็พักกันบ้านหลวงได้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งนะฮะอาจารย์บอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 164 อนุ 3 มีคำสองคำที่สำคัญคือคำว่าพิเศษ
ค่ะ
และก็ธุรกิจการงานอื่นตามปกติ ที่ไม่ได้ห้ามการรับประโยชน์จากรัฐแต่ห้ามรับประโยชน์เป็นพิเศษ ยกเว้นเป็นเรื่องที่ปฏิบัติในธุรกิจการงานตามปกตินะฮะ
อืม
อย่างเช่นการเบิกค่ารักษาพยาบาลของคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ยกเว้นกรณีที่เคยเป็นข้าราชการ โดยใช้สิทธิ์ข้าราชการบำนาญในการเบิกจ่าย ข้าราชการบำนาญเมื่อมาเป็นรัฐมนตรีก็สามารถเบิกได้นะครับท่านเปรียบให้เห็นชัดๆว่า ในส่วนของ ผู้ที่มานั่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ เมื่อเป็นข้าราชการ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเบิกใช่ไหมฮะงบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ตามสิทธิ์ของการที่ท่านก็รับราชการมาก็เป็นข้าราชการใช้สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยนะฮะก็มีสิทธิ์เบิกได้แล้วก็เบิกกันอยู่
ค่ะ อืม
นึกออกไหมนะส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีพักบ้านพักทหารนั้นจะเทียบเคียงได้หรือไม่ก็ขอให้ไปคิดกันดูครับ
อืม ค่ะ